อุ้ย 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 พี่น้อง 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 นั่นครับ นั่นครับ เห็นตะกุยหลังเพิ่น นั่นครับ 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 ติงงิกๆ อยู่นี่ โอ้ อิหยังเกิดหยังขึ้นบาดนี้ เอ้า บ่วงผมเสียเด้ครับพี่น้องบาดนี้ เอ้า อัศจรรย์ใจเด้ครับบาดนี้พี่น้อง บ่วงผมสิเสียไปไสบาดนี้ โอ้ย พี่น้อง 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วครับผม นั่นครับ นั่นครับ ป๊าด พี่น้อง มันบ่น้อยเด้ครับ บักอันนี้มันบ่น้อย พี่น้องเบิ่งแต่หางมันครับ บักกึกใหญ่ไซโลครับพี่น้อง บักกึกใหญ่ไซโลเลยแบบนี้ กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เบิดทุกผู้ทุกคนเหมือนเก่าเช่นเดิมละครับพี่น้อง เอ้า เช้านี้ก็สิพาพี่พาน้องมาลุ้นเบิ่งบ่วงครับ ลุ้นเบิ่งบ่วงที่ใส่ไว้เมื่อคืนนี่ครับผม สิเป็นจังใดน่ะนะครับผม เอา เดี๋ยวพามาเบิ่งหมายทางหลังผมนี่ก่อนเลยครับพี่น้อง เป็นหมายสวนบักพร้าวครับ เพราะว่าถืกอยู่นี่แหละครับ เมื่อคืนนี่สามตัวก็เลยพามาเบิ่งนี่ก่อนเลยครับ บ่เทื่อเพิ่นถืกอีกนะ เดี๋ยวเพิ่นสิหลุดสิขาดนะนะครับ พี่น้อง เว้าไว้ซื่อๆ เด้ ว่าเพิ่นสิถืกอีกนะครับพี่น้อง ตั้งแต่ถืกเมื่อคืนนี่ก็บุญหัวแล้วนะครับ สามตัว โอ้ คักคักคัก เอาไปลุ้นไปชมนำกันครับพี่น้อง ว่าสิมีแต้มเติมกันอีกบ่กับเมื่อคืนน่ะนะครับผม มาลุ้นมาชมไปนำกันครับพี่น้อง จะมีแต้มหรือเปล่าเช้านี้ หลังจากที่เมื่อคืนเอาไปแล้วสามตัวครับ พามาเบิ่งหลังสุดท้ายของเมื่อคืน แต่ว่าเป็นหลังแรกของเช้านี้เลยครับผม หลังที่ผมใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มองเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรครับผม นี่แหละครับ จุดเกิดเหตุเพิ่นมาอยู่นี่เมื่อคืนนี่ ตัวที่สามมันครับผม ตัวที่ว่าเพิ่นปลดออกแล้ว แล้วเพิ่นเสร็จคาที่นะครับ จากคลิปบางหันนี่ เอา ไปกันต่อครับ บ่มีหยังครับเช้านี้บาดนี้ ไม่มีอะไรเลยครับเช้านี้ อยู่เลาะนี่ผมกะว่าแม่นบ่ได้ใส่นั่นล่ะครับ เดี๋ยวไป อันนี้แม่นถุงเก่าเขาเจ้าหรอครับ หมายเก่าเขาเจ้าเนี่ย พี่ครับ พี่ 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 อยู่เงาบักพร้าวนี่ นี่แหละครับ แต้มที่สอง โอ้ แสดงว่าถืกต่อกันเลยเด้อครับ เมื่อคืนนี่ แต้มสองกับแต้มสาม นี่ครับ ผมใส่ไว้หั่นแหละ นี่ นี่ นั่น ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ ใช่ละ นี่ครับ นี่ครับ บ่วงผมก็ยังซักอยู่คือเก่าอยู่ นี่ ซักไว้นี่ แต่ว่าจุดแต้มเมื่อคืนนี่ จุดเกิดเหตุพี่เพิ่นพาลงมาพี่ครับ พี่น้อง นี่ เอา เช้านี้ก็บ่มีหยังเลยครับผม บาดนี้ เช้านี้ ไม่มีตัวอะไรเลย เป็นมิดๆ ครับ บาดนี้ เอา หลังนี้เด้ อยู่ใส่ละบ่วงผม โอ้ หลังนั่นก็บ่มีหยังครับผม ไม่มีอะไรเลย มองเข้าไปแล้ว ยังอยู่ปกติดีเหมือนเดิม เอาพาพี่พาน้องไปเรื่อยๆครับผม ไปนำหมายโฟมนี่ล่ะ อยู่ไสล่ะ เลาะนี่ผมบ่ได้ใส่สมบ่พี่น้อง ฮะ อุ้ย คือเป็นตาใส่แท้ คือผมคือบ่ได้ใส่ครับ นี่จังซี่ นี่จังซี่ ฮะ อันนี้บ่วงผู้ใดครับ เอ้า โอ้ย บ่วงเก่าเขาเจ้าตัวครับนี่ สลักบ่วงเก่าเขาเจ้า โอ้ เอา ไปกันต่อครับผม ก็ว่ามันยังสองหลังล่ะครับ บัดนี้ก็อยู่นี่ นี่ผมใส่บ่หลายเด้อครับพี่น้อง ใส่ก็สิเห็นว่าพี่น้องนับเบิ่งก็สิประมาณสี่ห้าหลังเท่านั้นตัวครับนี่ แต่ว่าก็ยังถืกสองตัวพุ้นเด้อยู่นี่ เอาอยู่ใส่ละหลงหม่องนี้ครับพี่น้อง พี่ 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 เอาหลังนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม มองเข้าไปแล้วยังอยู่ปกติดีเหมือนเดิม นี่อีกหลังหนึ่งครับผม โอ้ จอบแต่สีลมเทสันดอกเดียวนี่ กองงาบักพร้าวครับพี่น้อง โอ้ย เอานี่ครับผม บ่มีหยังครับ ไม่มีอะไรเลย ห่วย เบิดละเด้ครับ หม่องนี้บ่ถืกหยังเลยครับ บ่แม่นสิได้เก็บบักพร้าวแห้งบ่ครับพุ้น หลาย บักหลายเลย บักพร้าวแห้งพุ้น สิได้เก็บไปเฮ็ดขนมบ่บาดนี้ บ่ได้หนูก็ได้เช้านี่ อุ้ย แต่ว่ามื้อคืนได้อยู่ครับ มื้อคืนได้อยู่ มื้อคืนได้สามตัวอยู่ นี่บ่เอาดอกคัน หาหนูดีกว่าครับพี่น้อง เอาหม่องนี้ผมก็ใส่ไว้สองหลัง แต่ว่าผมกู้ออกหลังหนึ่งไปใส่อันหม่องพายามมานะครับ ที่เพิ่นถืกหนูเมื่อคืนนี่ เอามองเข้าไปแล้วหลังนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม เอาเดี๋ยวพาไปกันต่อครับ ไปกันเลย พุ้นล่ะครับ หลังแต้มแรกถืกอยู่มุมสานะครับ แต้มแรกเพิ่นถืกอยู่หั่น เช้านี้สิมีหยังบ่ ผมก็เอาบ่วงมาเสริมไว้อีกคือเก่าครับผม เอาบ่วงมาใส่ไว้เสริมคือเก่า ใส่ไว้หลังเดียวเลยเด้อครับพี่น้อง หลังเดียวกำพร้าเลยหม่องนี้ แต่ว่าเพิ่นก็มาถืก เอา จอบแต่สิล้มแท้สันดอกเดียวนี่ มาลุ้นมาชมไปด้วยกันครับ โอ้ คือบ่มีกว่าหญ้าติ่งอีหยังคือเมื่อคืนบ่ครับพี่น้อง เอา ไม่มีอะไรครับ มองเข้าไปแล้วนั่นครับผม ไม่มีอะไรเลย เอา สรุปหมายนี่บ่มีแต้มหยังเลยครับพี่น้อง หลังจากที่ได้เมื่อคืนไปสามตัวแล้ว ไม่มีอะไรเลย เอา เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องห้องเหียงนี่ครับ อุ้ย ได้ซาวกกไม้ขึ้นเอาครับพี่น้อง สิแม่นเฒ่าละติบาดนี่ เอ้ย ลูกเมียก็บ่ทันได้ทันมี ลูกเต้าก็บ่ทันได้จักคน เมียก็บ่ทันเคยมีจักคนพี่น้อง สิเฒ่าถิ่มซื่อๆ ส่ำบ่บาดนี่ โอ้ย นายเถอะเนาะบาดนี่พี่น้อง เอา มาลุ้นมาชมกันต่อครับ หม่องนี้ หลังหนึ่งอยู่นี่ จะมีตัวหรือไม่ มองเข้าไปแล้วเห็นสักบ่วงสักเกิ้งดึงอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้อง ไม่มีอะไรเลย เอา ไปกันต่อครับบาดนี้ ไปกันต่อเลย อยู่ไสแน่ล่ะบาดนี้ ก็จังซี่แหล้ว การกู้ออกก็หลงหม่องหลงบ่อนไปเด้บาดนี้ แต่ว่าโฟมก็บ่มีครับอยู่นี่ อยู่ไสล่ะ ห้วย อีกาก็คือมาฮ้องเอียงอยู่เลาะนี่แท้เด้นี่ <laughs> อีกานี่ก็สำคัญดีเด้ <laughs> เอ้า หลังนี่ โอ้ย เป็นบ่วงลั่นอยู่ครับ หลังนี้ บ่วงลั่นอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีโต หรือมีเอียงมาพานเพิ่นไปบ่ เอ้า ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร ผมก็ใส่ไว้หลังนี้แหละครับ เมื่อคืนนี่หลังหนึ่ง ผมก็กู้ออกไปพุ้นละ จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เอ้า บ่อนยังอยู่สองหลังนี่บ่ครับ อยู่ตรงข้ามกันนี่ พามาเบิ่งหลังนี้ก่อนครับ มาดูหลังนี้กันก่อน โอ้ หลังนี้ปกติดีเลยครับพี่น้อง บ่มีฮอยมาซูนมาพานหยังทั้งสิ้นเลยครับผม เอ้า เหลือหลังสุดท้ายอยู่ตรงข้ามกันนี่แหละครับ อยู่ไสล่ะ ว่ามันจำได้ว่าอยู่นี่นะพี่ครับ อยู่ฟากคันแทนามาพี่ครับ อุ้ย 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 พี่น้อง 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 นั่นครับ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว จะปากแข็ง กว่าสิฮู้ กว่าสิอัน ผมได้ยินเสียงเพิ่นครับพี่น้อง เดี๋ยว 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 เสียงเป็นจังได๋ เดี๋ยว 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 ผมสิค่อยๆ เข้าไป บ่อยากให้เพิ่นดิ้น เพิ่นฮ้องแฮงหั้นนะครับ นั่น นั่น เดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่นเตงแล้ว เพิ่นเตงแล้ว นี่ครับพี่น้อง ค่อยๆ เข้าไป นั่นครับ นั่นครับ เห็นตะกุยหลังเพิ่น นั่นครับ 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 ติงงิกๆ อยู่นี่ อุ้ย เป็นลักษณะหนูน้อยครับพี่น้อง นั่น นั่นครับผม นั่น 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 เดี๋ยวผมพาพี่น้องลงมาเบิ่งอยู่ไฮ่นาครับ นั่นครับ นั่นครับ เพิ่นฮ้องแองแมงอยู่นั่น นั่นครับผม นั่นครับผม นั่น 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 เอา เดี๋ยวผมสิบ่ปากแข็งนะครับ นั่นครับพี่น้อง เห็นแล้วบ่ครับ นั่นครับ นั่นครับ อยู่ปลายมือผม นั่นครับ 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 เห็นบ่พี่น้อง นั่น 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 นั่นครับ เอา เดี๋ยวผมพาพี่พาน้องไปยามต่อเลยครับ บาดนี้พี่น้อง เอา เดี๋ยวผมจังสิมาปลดเอาครับ คิดว่าเพิ่นสิบ่น่าสิขาดดอกครับพี่น้อง ลวดเบอร์ 14 ครับผม เป็นลวดเบอร์ 14 กับโตน้อยซ้ำนี่นี่บ่น่าสิขาดไปได้ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวผมจังสิมาปลดเอาครับ เดี๋ยวผมพาพี่พาน้องขึ้นไปพุ้นเลยครับ บาดนี้ พุ้นล่ะครับ อยู่สาคือเก่าครับ เป็นหมายสาก็จักหลังดอกครับ อยู่หั่น แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกแฮงหมานมาแล้วครับ เป็นลักษณะอันเอี้ยงก็หนูน้อยครับ หนูน้อย <laughs> เป็นหนูน้อยอยู่ดอกครับ บ่แม่นบ่าวดอก เป็นตัวรุ่นฟันน้ำนมครับผม เป็นฟันน้ำนมไซส์มินิ ฟันน้ำนมรุ่นอนุบาลครับผม เอา เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันต่อครับ อยู่หมายสาครับผม เดี๋ยวสิพาไปพุ้นเลย ก็จักสิมีหวังได้ลุ้นหยังบ่ครับพี่น้อง หรือสิมีแต้มหนึ่งก็บ่จักครับ เช้านี้ก็ได้ เอา เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันเลยครับผม มาลุ้นมาชมไปด้วยกันเลยครับพี่น้อง หมายริมสระจะมีตัวหรือเปล่า จะมีตัวหรือไม่ มองเข้าไปแล้วหลังนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม โอ้ บ่มีหยังเลยครับ บ่มีหยังครับผม ไปกันต่อเลยครับผม บาดนี้ จักอยู่ไสแน่บุ ก็ไปตามหมายโฟมเลยล่ะครับพี่น้อง ก็คาดว่าอยู่นี่ อยู่นี่เนาะ คันแม่นจำบ่ผิด ก็สิประมาณห้าหกหลังนี่แหละครับพี่น้อง อยู่นี่ก็สิวางสามสี่หลังหรือจั่งใด เอาไปตามหมายเลยครับ หลังนี้ดิ อุ้ย บ่วงผมมันลวดไปอยู่ครับพี่น้อง หรือแม่นลั่น แม่นขี้โก แม่นหยังมาขวางมาคาก็บ่จักครับ แต่ว่าเป็นลักษณะบ่วงลั่นไปน่ะนะครับผม แต่ว่าบ่มีโตครับ เอามาเบิ่งหลังนี้กันต่อครับ โอ้ แต้มสองบ่ทันมาเด้ครับพี่น้อง สิคือให้ผมอีกบ่ แต้มสองหรือสิได้ตั้งแต่หนูน้อยตัววังหันนี่บ่ครับ ตัวที่แรกนั่น อยู่ไสล่ะ เอ้า บ่วงผมคือดีดขึ้นมาพี้ครับ บาดนี้พี่น้อง โอ้ อิหยังเกิดหยังขึ้นบาดนี้ อิหยังจั่งมาเฮ็ดให้บ่วงผมดีดขึ้นมาเทิงฟ้าปานนี้ครับพี่น้อง เบิ่ง ไสล่ะ เฮ้ย นี่ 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 พี้ครับ บ่วงผม ดีดขึ้นมาอยู่เทิงพี้ พี้อยู่เทิงอันไม้พี้ครับ นี่ นี่ บ่วงผม พี้เด้ครับ หม่องผมใส่ไว้ พี้หม่องทางเดินเพิ่น พี้อยู่ลุ่มพี้ พี้ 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 พี้อยู่พี้ อยู่พี้ผมใส่ไว้ นี่ อยู่ซื่อปลายนิ้วชี้ผมนี่ ผมใส่ไว้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ พี้บ่วงดีดขึ้นมาพี้ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ เพิ่นดีดขึ้นมาได้จั่งใด ก็สิแม่นหนูซะบ่ครับ มาตำหรือจั่งใด หรือแม่นอิหยัง โอ้ย คันแม่นหนูก็ถือว่าเป็นตาเสียดายอยู่ครับ ถือว่าพลาดอย่างแฮงล่ะครับ คันจั่งซี้ โอ้โห โอ้โห เอา หม่องนี้ผมก็บ่ได้ใส่ไว้ครับ ก็เป็นไม้กวางเขาเก่าผมเบิดแล้วครับพี่น้อง เลาะนี่ก็ได้ นี่ครับ กวางเขาเก่าผมก็อยู่นี่แหละ หม่องหนึ่ง ตอนใส่กับเหล็กไว้นะครับ ผมเลยเอาบ่วงมาใส่ เอา ไปเบิ่งกันต่อครับ เหลียวไปคือบ่เห็นโฟมบ่ครับ อยู่เลาะนี่ ก็สิแม่นพุ้นล่ะครับ สองหลังสุดท้ายอยู่พุ้นครับผม เอา ไปลุ้นไปชมกันต่อครับ คันบ่มีสองหลังหั่นละก็แล้วครับผม ได้แต้มเดียวที่อันผ่านมานั่นแหละครับ หนูน้อย หมายห้องเมียง <laughs> เอา มาลุ้นมาชมกันต่อครับ ความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านก็แม่นอยู่นี่ล่ะ จะเป็นอย่างไรมองเข้าไปแล้ว เอ้า บ่วงผมเสียเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ บ่วงผมเสียครับ บ่วงผมเสีย นี่ผมใส่ไว้นี่ บ่วงเสียแล้ว บ่วงเสียแล้ว เฮ้ย หลังนี่ หลังนี่ผมก็ใส่ไว้นี่ครับ อุ้ย เสียคือกันครับพี่น้อง บ่วงเสีย บ่วงเสียคือกัน แต่ว่าแม่นอีหยังสิเสียจังซี่ แต่ว่าคือบ่มีฮอยมุ่นฮอยถืกหนูบุล่ะครับพี่น้อง เลาะนี่ก็ได้ นี่คือบ่มีฮอยอันดิ้นฮอยหยัง นี่มีแต่ฮอยเพิ่นกัดหญ้า มุ่นมีตีแหลกซื่อๆ อุ้ย เอา อัศจรรย์ใจเด้ครับ บาดนี้พี่น้อง บ่วงผมสิเสียไปไสบาดนี้ อย่าว่าเด้อ อย่าว่า อย่าว่า อย่าว่าถืกหนูแล้วล่ะ ถืกบักสองขา หรือบักสี่ขาเอาไปอีกเด้อครับพี่น้อง โอ้ บ่มีครับพี่น้อง เอา สิไปใส่หาซอยกันไหมครับพี่น้อง บาดนี้ หาซอยกันครับผม อุ้ย ไปจังใดมาจังใดเนาะ โอ้ย พี่น้อง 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วครับผม นั่นครับ นั่นครับ เอ้ย ป๊าด แสดงว่าเพิ่นจนเมื่อยแล้วครับ อุ้ย ถืกบ่วงผมสองหลังซ้อนเลยครับพี่น้อง พี่ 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 นั่น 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 เพิ่นยังตีงอยู่ครับ เพิ่นยังตีงอยู่ เพิ่นยังตีงอยู่ แสดงว่าเพิ่นยังมีลมหายใจอยู่ เดี๋ยว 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 ป๊าด พี่น้อง มันบ่น้อยเด้ครับ บักอันนี้มันบ่น้อย พี่น้องเบิ่งแต่หางมันครับ ป๊าด บักเกือกใหญ่ไซโลครับพี่น้อง บักเกือกใหญ่ไซโลเลยแบบนี้ นี่ครับผมใส่ไว้นี่ นี่ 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 แสดงว่าเพิ่นสิถืกหลังนี่แล้วนี่ นี่ นี่ถืกหลังนี่แล้วไปตำเอาหลังนั่น ก็สิสะเดิดมาจังใดบ่ครับบัดนี้ ออกมาพี้ พี้ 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 นี่ ออกมาอยู่นี่ครับพี่น้อง อุ้ย เตรียมสองมาซะแล้วครับพี่น้อง บักเกือกใหญ่ไซโลครับแบบนี้ ความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านทำงานอีหลีครับพี่น้อง อุ้ย กับหมายนี่ครับ กับหมายนี่ กับหมายริมสระครับพี่น้อง นี่ นี่ ผมพาพี่น้องยามมาทางหั้น อุ้ย นี่ครับ คัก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  เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดเอาเพิ่นก่อนเด้อครับพี่น้อง นั่นครับ เพิ่นนอนงงอยู่หั่น มันบ่น้อยแท้ๆครับ มันบ่น้อยแท้ๆเลย คันพี่น้องเนี่ยมาเห็นนำผมนี่บ่ แฮงสิแกะปากนำจบๆ ก็สิว่าป๊าดโคตรหนูเลยพุ้นล่ะครับพี่น้อง อุ้ย ก็บ่น่าเชื่อเด้ครับ ว่าขนาดนี้ก็ยังมีหนูใหญ่ปานนี้อยู่นั่นนะครับพี่น้อง อู้ ก็คักคักคัก แสดงว่าหนูอยู่นี่นี่บ่ หนึ่งหลาย สองคนเอาบ่ได้ครับ บ่ว่าสิเป็นมาใส่บ่วงหรือมาสั่นตอกหรือมาหยังก็ได้ครับ ตะกี้น่ะนะ ผมตะลงมาบัดลานี่ บัดเขาเจ้าเซาแล้วบาดนี่ครับพี่น้อง อู้ เดี๋ยวผมขอปลดเอาเพิ่นก่อนครับ นั่นตัวนั้น เดี๋ยวคาดว่าเพิ่นสิเรียบร้อยในไวๆนี่ครับ เดี๋ยวตัวผมต้องฟ้าวปลดเอาเพิ่นก่อนครับ เพิ่นแงบๆอยู่นะครับผม คัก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  สุดยอดจริงๆครับผม ปลดเอาตนเอาโตเพิ่นแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง ทั้งสองตัวเลยครับ ปลดเอาบักเกือกใหญ่แล้วก็มาปลดเอาอันหนูน้อยไซส์มินิฟันน้ำนมนี่แหละครับพี่น้อง ปลดเอาแล้วเรียบร้อยครับผม นี่ครับผลงานบักเกือกใหญ่ไซโลจริงๆครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม คักขนาด คักขนาดครับ อันอนุบาลฟันน้ำนมตัวหนึ่งครับพี่น้อง อุ้ย บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาอีหลีครับพี่น้องตัวนี้ บักเกือกใหญ่นี่ บ่ถึงโลก็มีแล้วล่ะครับ 8 ขีดนี่ ตามที่ผมจับเบิ่งมืออยู่มือผมนี่ครับ อุ้ย สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง หมานสุดๆเลยครับพี่น้อง กับมื้อคืนนี่ก็เป็นห้าแต้มแล้วครับพี่น้อง กับการใส่บ่วงของผมงวดนี้ครับผม กับบ่วง 20 หลัง โอ้ย เที่ยวหลงเว้าตะกลับครับพี่น้อง กับบ่วงลวด บ่วงซิ่ง 20 หลังครับผม มีผลงานห้าแต้มสวยๆเลยครับ มื้อคืนสามคลิปวังหันนี่นะครับ เช้านี้ก็อีกสอง เป็นบักกึกใหญ่ตัวหนึ่งกับอนุบาลฟันน้ำนมตัวหนึ่งครับผม โอ้ย คัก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  สุดยอดจริงๆครับ เอา กะสิได้เข้าเมือบ้านเมือซองแล้วครับพี่น้อง กะสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาวอาเบิดทุกผู้ทุกคนคือเก่าล่ะครับ ที่ให้การติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม